สวัสดีครับผู้ผมในช่องการเกษตรนะครับ วันนี้พามาดูเมลอนที่บ้านคุณตานะครับผม อันนี้เป็นเมลอนพันธุ์ไทเฮานะครับ ที่ปลูกมาแล้วประมาณ30 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับเดาเอาครับ นี่ครับ โอ้โห ครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ทำค้างนะครับ นี่นะ เป็นป่าดงดิบเลยนะครับ โอ้โห นี่ ก็อีกประมาณ 3-4 วันก็น่าจะได้ผสมเกสรนะครับ อันนี้ อ๋อ นี่ค่อยได้มาดูนะครับ ค่อนข้างที่จะรกนะครับผม อันนี้เหลืออีก2ต้นนะครับ ยังไม่ขึ้นค้างนะครับ วันนี้ก็จะทำความสะอาดนะครับ ถอนหญ้าวัชพืชออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะทำการพันยอดนะครับ ยอดขึ้นนะครับ นี่ฮะ วันนี้มันฝนจะตกนะครับ เอ้ยแตก โอ้ยหักเลย นี่นะโอ้โหกำลังสวยๆต้องระมัดระวังนะครับ ในการพันยอด เพราะว่าต้นของเขาค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ โอ้โห โอ้ รกมาก แปลงนี้ติดไวรัสประมาณ 5-6 ต้นนะครับตรงนี้ นี่ครับ ตัวที่ติดไวรัสเราก็ทำการถอนออกนะครับ เพื่อไม่ให้แพร่ไปยังต้นอื่นนะครับ สำหรับข้อที่เราเอาไว้นะครับ ประมาณเอวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้เราทำการเด็ดออกนะครับ เพราะว่าเวลาผสมเกสรเราก็ไม่ต้องก้มนะครับปวดเอว จะได้ผสมเกสรไว้นะครับ แล้วก็ ลูกก็จะได้โตด้วยนะครับ หญ้าพวกนี้ค่อนข้างที่จะกำจัดง่ายนะครับ พันธุ์ไทเฮานะครับ ลูกลาย ครับ ต่อไปเดี๋ยวพามาดูอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับ โรงเรือนนี้ยังไม่ปลูกเลย นี่ฮะโรงเรือนนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนของการเตรียม แปลงนะครับโอ้โห หญ้าขึ้นรกมาก เป็นดินเหนียวนะครับ เวลา แดดร้อนๆนะ ก็จะแข็งนะครับ แห้งแล้วจะแข็ง นะครับ เอาวิธีแก้ปัญหาคือเอาแกลบมาใส่นะครับ เพื่อให้โครงสร้างของดินไม่จับตัวกันนะครับ อันนี้ให้น้ำ ครับระบบน้ำเราก็จะปล่อยไปได้2โรงเรือนนะครับ นี่ฮะ ระบบน้ำ2โรงเรือน พามาดูผลไม้ของคุณตาครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นลูกอะไรครับ มีใครรู้บ้างครับอันนี้คือลูกอะไรครับ คล้ายๆกับลองกอง เหมือนกับลำไยแต่ไม่ใช่นะครับ เนื้อด้านในครับแต่ว่า รสชาติไม่ใช่นะครับ มันคือลูกอะไรครับ นี่ครับ ดกมากนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะครับเดี๋ยว ไปอัปเดตอยู่ที่ซุ้มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่ซุ้ม ได้ห้อยลูกแล้วนะครับ สวัสดีครับ